มากันต่อกับช่วงจับกระแสตานะครับช่วงนี้เราเริ่มกิจกรรมเล่งผ่าร้อยกันแล้วนะเศร้าแกรนะแล้วก็มีข้องร้อยๆข้องดีๆมาฝากกันอยู่เรื่อยๆแล้วนะครับผม
อืมค่ะ ค่ะก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ว่าครบรอบ
อืม
ห้าสิบแปด ปีของ NBT เราก็จะพาของดีของร้อยของสุราษฎร์นี่แหละมาให้คุณผู้ชมแล่ในรายการค่ะวันนี้แหละหอยนางรม
อืม อืม ครับ อืม อืมครับ
ของร้อยสุราษฎร์เลยจะมาพูดคุยกับนายส้มชายสิ้นมาผู้เพาะเลี้ยงหอยนางรมสิ้นมานะฟาร์มตอนนี้อยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
ท่านพิธีกรครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับแล้วก็แน่นอนถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงของดีของเด็ดสุราษฎร์ธานีที่ต้องนำเสนอแน่นอนก็คือหอยนางรมนี่แหละนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปถึงเรื่องของหอยที่สินมานะฟาร์มนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยไหนๆพูดถึงหอยสุราษฎร์เนี่ย
ครับ ภาพรวมนะครับ
อ่าให้ข้อมูลสักหน่อยครับว่ามันมีสายพันธุ์ยังไงเขาเลี้ยงกันยังไงบ้างครับผม
ครับด้วยความเคารพเขาต้องบอกว่า หอยนางรมของสุราษฎร์ธานีเนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่ามีเขาวิวัฒนาการในเชิงภูมิศาสตร์เชิงภูมิศาสตร์แล้วก็วัฒนธรรมเนี่ย มีการเลี้ยงเนี่ยมากกว่าเจ็ดสิบปีแล้วนะ
อืมครับ
อืม
เอ่อแล้วก็จะมีความถามว่าเอ๊ะเจ็ดสิบปีเนี่ยเราเนี่ย เราดูร่องรอยจากอะไรบ้างจริงๆแล้วก็ดูร่องรอยจากเปลือกของหอยที่เป็นฟอสซิลเนี่ยเป็นล้านปีนะฮะเป็นล้านปีซึ่งอยู่ใต้คลองเนี่ย
ครับ
มันก็จะเป็นต้นแบบอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยไอหอยเนี่ยเดิมเนี่ยมันมีแบบนี้นะ
อืม
แล้วก็จะมีในเรื่องของความเป็นวิถีในเรื่องของการเลี้ยงโดยเฉพาะในส่วนของที่อ่าวบ้านดอนเราเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งที่เลี้ยงหอยทะเลเนี่ยหอยนางรมทะเลเนี่ยใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าความหลากหลายของสายพันธุ์แต่สายพันธุ์ที่นิยมนะครับจะมีอยู่สองสายพันธุ์ก็คือหอยนางรมที่เรียกว่าตะโกรมหอยตะโกรมนะ
อืม
ครับ
ก็จะมีสองพันธุ์ตะโกรมกามขาว
ครับ
ก็คือทั้งฝาเลยฝาล่างฝาบนเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยเป็นสีขาว
อ
และอีก
อืมื
ม
พันหนึ่งก็คือตะโกรมกามดำ
ครับ
ค่ะ
อืมขาวกับดำนะครับ
นะคือเปิดออกมาแล้วมันจะมีเอ่อเป็นวงที่เป็นสีดำเนี่ยอยู่ข้างหนึ่ง
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งสองสายพันธุ์เนี่ยความต่างก็คือว่าถ้าแหล่งไหนเป็นน้ำกร่อย กามขาวจะมีการกระจายพันธุ์มาก
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดมีความเค็มสูงเนี่ยไอ้กามดำเนี่ยมันจะเยอะเช่น
อืมครับ
ของเราเนี่ยในอ่าวบ้านดอนเนี่ยเรามีเจ็ดอำเภอตั้งแต่ท่าชนะชัยยาท่าฉางพุนพินอำเภอเมืองกาญจนดิษฐ์ดอนสักเนี่ยแถวชัยยาแถวท่าชนะเนี่ยจะเป็นกามด
อืมเริ่มออกไกลๆทะเล
อืม
ำใช
ไปหน่อย่
ใช่มีความเค็มหน่อยแต่ถ้าเกิดมาแถวท่าฉางเมืองกาญจนดิษฐ์ตรงนี้จะเป็นกามขาวมาก
ครับ ครับ
อื
อื
ม
ม
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นตัวสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
อืมครับ
ไอตัวสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยต้องบอกว่าสุราษฎร์เนี่ยได้จดเอาไว้เจ็ด ประเภทแล้ว
ครับ
อืมค่ะ
หนึ่งเงาะโรงเรียนนาสารไข่เค็มชายาหอยนางรมสุราษฎร์มะพร้าวเกาะพะงันแล้วก็ยังมีขมิ้นชันบ้านตาขุนแล้วก็ยังมีปลาเมง
ครับ
อืม
สุดท้ายก็เป็นกระท้อนของน้อย
อืม
อืมครับ
ฉะนั้นในตัวของหอยนางรมเนี่ยก็ถือว่า เป็นสิ่งบ่งชี้ของจังหวัดสุราษฎร์ ฉะนั้นในครบรอบ ห้าสิบแปด ปีของ NBT เนี่ย
อืมครับ
อย่างน้อยนะครับ หอยนางรมสุราษฎร์เนี่ยต้องมาอยู่ในเวทีที่จะดูแลต้อนรับท่านผู้มีเกียรติในงานนี้ครับผมครับ
อืมค่ะ
อืม ครับ
แล้วทีนี้พอเราเห็นว่ามีสองชนิดใช่ไหมคะการเลี้ยงดูการที่ว่าจะต้องส่งออกสู่ตลาดได้ต้องกี่ปีอะคะ
ครับ คือต้อง มันจะมีขนาดที่ตลาดต้องการเนี่ยก็มีขนาดไซส์เล็กกลางใหญ่หรือ
อืม
เอส เอ็ม แอล แล้วกัน
อืมครับ
ค่ะ
คือจะต้องใช้เวลาเริ่มต้นเลยก็คือหนึ่งปีครึ่ง
อืม
อืม
หนึ่งปีครึ่งเริ่มต้นเลยนะ
ครับ ครับผม
set zero เลยหนึ่งปีครึ่งแต่ผ่านห้วงเวลาหนึ่งปีครึ่งไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีการเจริญเติบโตจากขนาดเล็กเป็นขนาดกลางขนาดกลางเป็นขนาดใหญ่นะครับก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ทั้งปีเหมือนกัน
อืมมันก็ผลัดไป
ใช่ครับ
รุ่นต่อรุ่นไป
อืม
ใช่ใช่ครับ
เลยอืม
แล้วก็เขาเรียกว่าบ้านที่ให้เขาอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าวัสดุเนี่ยก็จะเป็นแบบแท่งปูนแท่งปูนเนี่ยก็ต้องบอกว่าอายุการใช้งานถึงสิบปีก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีความยั่งยืน
อืม
ค่ะ
อ่ายั่งยืน
ครับผมทีนี้พูดถึงรสชาติสักนิดหนึ่งเราเรารู้แล้วว่าหอยใหญ่สุราษฎร์เนี่ยมันมีความโดดเด่น
ครับผม อืม ครับ
นะครับผมทีนี้แต่ว่าเสน่ห์จริงๆของหอยสุราษฎร์เนี่ยเป็นยังไงครับ
อืมเสน่ห์จริงๆเนี่ยผมว่าเป็นความโชคดีของจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยอ่าวบ้านดอนของเราเนี่ยมีพื้นที่อยู่สี่แสนกว่าไร่แล้วก็จะมีแม่น้ำก็คือแม่น้ำตาปีเนี่ยอยู่หนึ่งเส้นคือหนึ่งแม่น้ำแต่จะมีเป็นอะไรลำคลองซอยเนี่ย
ครับ อืม
สิบหกลำคลอง
อืมครับ
อืม
ฉะนั้นในส่วนของตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเนี่ยก็เอาในส่วนของอินทรีย์วัตถุนะครับ
อืม
กับแร่ธาตุต่างๆเนี่ยไปผสมผสานตกลงบริเวณของในอ่าวนะครับแล้วสิ่งสำคัญก็คืออ่าวนี้เป็นอ่าวที่มีเขาเรียกว่าน้ำกร่อยนะครับน้ำกร่อย
ครับ
เลยมันจะมีเป็นอาหารที่ให้หอยนางรมกินเนี่ยคือหอยนางรมมันจะกินเฉพาะพืชนะครับที่เรียกว่าแพลงก์ตอน
อืม ค่ะ
ฉันจะกินเฉพาะแพลงก์ตอนที่เป็นพืช โดยเฉพาะแพลงก์ตอนสองตัวสองตัวเนี่ยก็คือคอยล่า อ่าคอยล่านะครับ
ครับ
ตัวตัวเด่นของคอยล่าเลยกลิ่นมันจะหอม
อืม
นะ
ครับ
พวกเขาเรียกว่าไอโซไคซีดก็มันก็จะเป็นส่วนเสริมนะครับมีสองตัวเนี่ยที่ อ่าวบ้านดอนเนี่ยทำให้การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ไม่ใช่เฉพาะหอยนะ
อืม
กุ้งทะเลที่ว่าเป็นกุ้งเนี่ยการเลี้ยงกุ้งก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเหมือนกัน
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีส่วนสัตว์อื่นๆปูม้าหรืออะไรต่างๆแต่ถ้าเรามาพูดถึงหอยนางรมนี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีความยั่งยืน
ค่ะก็ถือว่าพื้นที่ของสุราษฎร์เหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้ว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากกว่าพื้นที่อื่นจึงทำให้อาหารทะเลแล้วโดยเฉพาะหอยนางรมมีความพิเศษจาก
ครับ
อืม
พิเศษ
ที่อื่น
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าในในประเทศไทยเนี่ยสองพันกว่าสองพันกว่ากิโลตามแนวเนี่ยคือถ้าเป็นประเภทอ่าวเนี่ยอ่าวบ้านดอนถือว่าเป็นอ่าวที่ใหญ่เป็นอันดับสอง
อืม
อืม
รองจากส่วนที่เป็นก้นอ่าวไทยนะกอไก่นะกอไก่
ครับ
กอไก่เนี่ยตั้งแต่เพชรบุรีสามสมุทรกรุงเทพมหานครฉะเชิงเทราชลบุรีระยองเนี่ย สามร้อยกว่ากิโล
ครับ
แต่ในส่วนของ อ่าวบ้านดอนเราเนี่ยจังหวัดเดียวมีร้อยกว่ากิโล
อืมครับ
อืม
เจ็ดอำเภอเนี่ยถือว่าเป็นอันดับสอง
ครับ
แล้วก็อันต่อไปก็คือว่าของเราเนี่ยอยู่ในแหล่งที่ไม่มีเป็นอุตสาหกรรมหนัก
อืม
ค่ะ
นะครับเลยก็จะทำให้เขาเรียกว่าสร้างความสนใจสร้างความน่าเชื่อถือในเรื่องของผู้บริโภค
อืมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รสชาติเราไม่เหมือนใครด้วยนะครับ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ผมขอไปคุยถึงเรื่องของการทำงานของสินมานะฟาร์มบ้าง
ครับ
นะครับในส่วนของการ เอ่อนอกจากว่าเราจะทำฟาร์มหอยแล้วเนี่ยนะครับเรามีการ
ครับ
ทำงานร่วมกับชุมชนหรือว่าการมีส่วนร่วมกับประชาชนยังไงบ้างครับ
เออจริงๆแล้วเออการทำงานแบบนี้เนี่ยต้องเขาเรียกว่าต้องมีมีจิตเอ่อจิตเอ่อเขาเรียกว่าการบริการแล้วก็การดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม ครับ ครับ
เราก็ทำงานในในส่วนของกับโรงเรียนนะ
ค่ะ
คือสิ่งสำคัญเนี่ยการให้เอ่อองค์ความรู้กับในส่วนของเอ่อนักเรียนนักศึกษาเนี่ยถือว่าเขาจะเป็นคนที่จะโตเป็นผู้นำในอนาคต อย่างแรกเลยเราต้องให้โอกาสเขา เราต้องให้ในเรื่องของการเรียนรู้แล้วสิ่งสำคัญก็คือการให้จิตสำนึกรักบ้านเกิด
อืม อืม
อืม
นะครับว่าอาชีพของพ่อแม่เขาเนี่ยไม่ควรที่จะมองข้ามนะ
ครับ
คุณจบปริญญาตรีคุณหวังว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยคิดว่าเพียงพอไหม แต่ว่าอาชีพที่พ่อแม่ของคุณทำเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบปีเนี่ยมันก็ทำให้มูลค่าสร้างคนหนึ่งคนให้มีคุณภาพเนี่ย
ครับ
ครับ อันที่สองก็คือให้ให้อะไรให้โอกาสกับในในส่วนของอะไรครับในส่วนของการศึกษาดูงานของกลุ่มองค์กรต่างๆนะครับว่า
ครับ
จุดเด่นของแต่ละที่เนี่ยผมว่ามีอยู่แล้ว แต่เพียงว่าการที่จะนำเอาจุดเด่นเนี่ยเอามาขยายเอามาต่อยอดเนี่ยบางทีพอเราเนี่ยไม่เรียนรู้ด้วยกันเนี่ย
ครับ
บางทีมันนึกไม่ออกแต่ไปดูบ้านเขาบ้านเราเนี่ยอ๋อปังเลย
อืม
ใช่เลยไอ้ตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนต่อไปก็คือว่าเป็นแหล่งที่รับนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปเช่นจะมาจังหวัดสุราษฎร์แล้ว
อืม
แวะกินหอยค่อยไปเกาะ อ่
อืม
ครับ
าค่อยไปเกาะก็คือถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางครับเพราะว่าในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยถือว่าเป็นเมืองเมืองหลักในเรื่องของรายได้แล้วก็นักท่องเที่ยวครับ
อืม
ก็ถือว่าสินมานะฟาร์มก็เอื้อต่อชุมชนด้วย
ครับ
ครับ
แล้วก็เยาวชนในพื้นที่ให้รู้สึกรักบ้านเกิดแล้วก็เพื่อจะมาต่อยอดในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
แล้วทีนี้ร้านอาหารโดยรอบเชื่อเลยว่าเอาผลิตภัณฑ์หอยจากบริเวณของเรานี่แหละไป
ใช่ครับคือเอ่อสิ่งสำคัญคืออยากจะเอาให้คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยให้ทำเป็นทีมครับ
อืม
คือเอ่อในเรื่องของสุราษฎร์เราเนี่ยหนึ่งเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
เรื่องความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินเรื่องความปลอดภัยในเรื่องของวัตถุดิบเมื่อคุณเอ่อได้สัมผัสเอ่ออาหารวัตถุดิบจากจังหวัดสุราษฎร์แล้วเนี่ยคุณคิดว่าถึงว่าแพงเนี่ยแต่มีคุณค่า
อืมครับ
อืม
นะครับมันก็เคียงคู่กับมูลค่าที่ดำเนินคู่กัน
ครับ
ครับผม
จริงๆอย่างที่เราคุยว่าเราจะร่วมกับแหล่งพารอยด้วยนะครับทีนี้พูดถึงสินมานะฟาร์มผมให้ให้ให้ได้พูดถึงฟาร์มของ
ครับ
ของเราสักนิดหนึ่งนะครับว่าว่ายังไงมีช่องทางเผื่อว่าใครสนใจอยากจะไปดูงานหรือว่าไปไปเที่ยวครับ
ครับ ครับก็สิมนาฟาร์มเนี่ยเราก็ทำในในเรื่องของเอ่อประเภทที่เป็นหอยเนี่ยก็จะเป็นหอยนางรมเดิมนี่ก็จะเป็นหอยแครงนั่นมากนะครับอ่าสิ่งที่สำคัญก็คือเอ่อก็สามารถที่จะเชื่อมโยงหรือติดต่อกับทางเราได้เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาที่เราแต่เราอาจจะเป็นศูนย์กลางที่จะเชื่อมโยงให้กับชุมชนอื่นๆที่คุณต้องการนะครับเอ่อที่เราเรียกว่าเนื้อเอ่อป่าเอ่อป่าเขานาเลของเราอยู่เลเราต้องรู้เรื่องเรื่องเขา
ครับ
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดว่าผู้ที่สนใจอยากที่จะมาชิมในเรื่องของเออหอยนางรมนะครับรสชาติเป็นยังไงความเป็นอัตลักษณ์ยังไงเนี่ยก็เรียนเชิญได้นะครับที่สิมนาฟาร์มฮะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้านะครับ
อืมค่ะ
เราก็จะบริการแล้วก็ให้ข้อมูลครับผมครับ
ค่ะมาหลายๆคนเห็นภาพหอยนางรมแล้วบอกว่าเฮ้ยมันกินได้ดิบๆเลยหรือเปล่าบางคนไม่เคยลองอยากให้พี่ลองแนะนำว่าการ
อืม อ่า เขาเรียกว่าเป็น
อ๋อ
วิธี
เป็นวิธีกินที่ทำให้ได้รสชาติที่
ที่ได้รับรสชาติ
ใช่
แท้จริง
จริง
คือต้องต้องบอกว่าไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น
ครับ
story เหมือนกันนะ
ครับ
เอ่ออย่างเอ่อท่านพี่กรเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเจอเจอกับผมเนี่ย
ครับ
จะกินหอยเนี่ยผมก็ขออนุญาตบางทีก็ต้องถามก่อนว่าเคยลิ้มรสหอยนางรมที่อื่นมาก่อนไหม
ๆอื
อืม
ม
อันที่หนึ่งเลย
ครับ
จะดูว่าเขาเนี่ย เป็นขั้นตอนในส่วนไหนอย่างเช่นว่าเอ่อพิธีกร ท่านผู้หญิงเนี่ยบอกว่ายังไม่เคยเลยเนี่ย
ครับ
เราก็พยายามเลือกตัวที่พอคำเล็กๆ
อืม
อืม
ให้รู้จักหนึ่งรู้จักหนึ่งรู้จักหอยนางรมไหม
อืม
สองยอมรับไหม
ครับ
สามใช้บริการเรื่องหนึ่งดูก่อนดูสองดมอ่
อืม
ครับ
าดมแล้วก็ได้สัมผัสเลยก็บอกว่าของเรานี่ก็จะมีองค์ประกอบเครื่องเคียงมีอยู่แค่นี้นะ
ครับ
คุณลองลิ้มลองดูก่อน
ค่ะ
เป็นการในเรื่องของการเรียนรู้
ครับ
ประเภทที่สองถ้าเกิดว่าเคยชิมมาแล้วเนี่ย
อืม
เคยชิม ที่ไหนแล้วมีความรู้สึกที่ดี
อืม
ครับ
เราจะได้รู้ว่าอ๋อ step ในการชิมเขาเนี่ยอยู่ในขั้นไหนแล้ว
ค่ะ
อืมมีความคุ้นเคยแค่ไหน
ใช่ใช่ใช่
ครับ
เนี่ยอย่างนี้นะครับฉะนั้น ห้าสิบแปด ปีของ NBT เนี่ยเราจะมี step ตางๆ
อื่ ม
ในการที่จะนำเสนอครับ
ค่ะได้ลิ้มรสหอยนางรมหวานๆกันแน่ค่ะ
อ่า
แน่นอนครับ
คือเหมือนเหมือนถ้าไปไปที่ฟาร์มหรือว่าจะมาที่นี่ในในวันงานเนี่ยก็จะได้แนะนำวิธีการว่าคุณจะเริ่มอะไรยังไงบ้าง
แน่นอนครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมโอ้โหวันนี้
อืมค่ะ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องหอยนางรมแล้วก็อยากจะไปลองลิ้มชิมรสแล้วถ้าใครที่ยังไม่เคยลองก็ลองหาช่องทางแล้วก็หรือว่ารอในงาน
ครับ อืม ครับ
ห้าสิบแปด ปี NBT ของเราก็ได้ค่ะ
แน่นอนครับ
ครับผมผม
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณสมชายสินมาค่ะที่มาให้ความรู้กับเรากับข้อมูลวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ก็นะขอบคุณครับ
ค่ะ วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะเราสามคนแล้วก็ทีมงาน
ครับ
NBT ภาคใต้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ